วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เลสเตอร์ทีมอันดับ สิบ ปะทะไบรท์ตันทีมอันดับ เก้า ณ คิงพาวเวอร์สเตเดียม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เลสเตอร์ต่อเสมอลบสิบ เลสเตอร์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์เพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับสเปอร์ สองประตูต่อสาม แบบน่าเสียดายสุดๆ จาก สอง ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของสตีเฟนเบิร์กไวน์ ความพร้อมของทีมก่อนลงเตะยังคงไม่สามารถใช้งานนอมบาลินเมนดี้ เคลิซี่ อีเฮนาโช และวิลเฟรด เอเดดี สามแข้งแอฟริกันที่อยู่ในระหว่างช่วยทีมชาติ ส่วนทิโมธี กาซานเย่ เวสลีย์ โฟฟาน่า ริคาโด เปเรรา ไรอัน เบอร์ทราน เจมี่ วาร์ดี้ จอห์นนี่ อีแวน คือเหล่านักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนทั้งหมด ข่าวว่าร็อดเจอร์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีพัสสันดาก้ายืนเป้าล่าสกอร์ และใช้เจมส์ แมดดิสันเป็นเพลย์เมคเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมจากแนวหลังตามสูตร ส่วนไบรตันของเกรแฮม พอตเตอร์เพิ่งจะเปิดรังเสมอเชลซี หนึ่งหนึ่ง ทำให้ ห้า เกมนัดในลีก ท้ายสุดยังไม่แพ้ใคร ความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้ง จะไม่มีเจเรมี่ ซาเมียนโต อดัม ลาลาน่า อินอก เอ็มโวปู เชน ดัฟฟี่ และเจสัน สติล ห้าแข้งเดี้ยงที่ลงเล่นไม่ได้อย่างแน่นอน เช่นเดียวกันกับอีบิซูมาที่อยู่ในระหว่างช่วยชาติอยู่ในขณะนี้ ข่าวว่าพอตเตอร์เตรียมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีนีอองโมปายืนหน้าล่าตะข่าย และใช้โซโลมอนมาร์ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ กับเลอันโดร ทอสซา เป็นสามประสานกลางรุก คอยซัพพอร์ตจากแนวหลังตามระเบียบ มีโอกาสไม่น้อยที่เจ้าบ้านเลสเตอร์จะยัดเยียดความปราชัยให้กับคู่แข่งรายนี้ เพราะอย่างน้อยๆ สถิติในถิ่น King Power Stadium ตลอด สี่ นัดหลังสุด ก็สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง สาม และพ่ายเดือดแบบไม่ควรเกิดขึ้นกับสเปอร์ สองประตูต่อสาม แต่นั่นก็ทำให้เกมรุกกดไปเหนาะๆ สิบเอ็ด ประตูเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าการให้เวลากับแพสันดาก้าลงสนามมากขึ้น น่าจะช่วยเรียกความมั่นใจกับฟอร์มอันร้อนแรงกลับมาได้พอสมควร สอดคล้องกับทีมเยือนไบรตันที่ระยะหลังเน้นหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ โดย ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สาม และรักษาคลีนชีทได้แค่หนเดียวเท่านั้น ก็ต้องบอกว่าโอกาสจบเสมอมีสูงที่สุด แต่ถ้าจะให้เลือกยังมองว่าเจ้าบ้านมีภาษีดีกว่าเยอะ หวังเลสเตอร์ติดเทอร์โบลุย ฟันธง เลสเตอร์ชนะ สองหนึ่ง ร็อดเจอร์เผยข่าวดีได้เดเนียล อามาตีกองหลังทีมชาติกาน่ากลับมาจากศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น และเจมส์จัสตินฟูลแบ็กที่เจ็บไปนาน ฟิตเต็มร้อยกลับคืนทีมพร้อมลงสนามพบกับไบรตัน เจมส์จัสตินกลับมาลงสนามได้และผ่านพ้นไปด้วยดี ซึ่งถือเป็นข่าวดีมากๆของเรา ทุกคนดูดีไม่มีปัญหา เดเนียล อามาตีก็กลับสู่ทีมเขาซ้อมกับเราแล้ว และเขาพร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้ เขามีเวลามากพอสำหรับการฟื้นฟูสภาพร่างกาย กับเจมส์จัสติน เราคงต้องให้เวลาในการที่เขาจะกลับคืนสู่ระบบการเล่นเดิม เขาเป็นคนที่มีความฟิตเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แค่ต้องทำให้แน่ใจในเรื่องของความแข็งแกร่ง และสภาพจิตใจของเขาก็ดีมาก มันเพิ่งเป็นเกมที่สี่ของเขาต่อหน้าแฟนบอล เขากลับมาช่วยเพิ่มคุณภาพที่พิเศษให้กับเรา ด้านเวสลีย์โฟฟาน่าก็น่าจะใช้เวลาอีกไม่นาน เร็วๆนี้เราจะได้นักเตะอีก สองสาม คนกลับมา คีแนน ดิวเบอรี่ฮอลล์ มิดฟิลด์ดาวรุ่งของเลสเตอร์ ตั้งเป้าแก้ไขความผิดพลาดในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ และมุ่งมั่นเก็บ สาม คะแนนในเกมกับไบรตันวันอาทิตย์นี้ บอกตามตรงว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างช็อกกับผลการแข่งขันในเกมกับสเปอร์ สำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่การพ่ายแพ้ในช่วงวินาทีสุดท้ายแบบนั้น เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน คุณเล่นดีมาตลอด เก้าสิบสี่ นาที มันเป็นเพียงการตัดสินในช่วงท้ายและมันเล่นงานเรา มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆ และนักเตะต่างก็หัวเสียสำหรับตัวเองและแฟนบอลด้วย แต่ตอนนี้เรามีเวลา สองสาม วัน เราสามารถแก้ไขมันให้ถูกต้องสำหรับการลงสนามพบกับไบรตันในวันพรุ่งนี้ มันคือเรื่องดีของพรีเมียร์ลีก คุณมีโอกาสที่จะแก้ตัวได้อย่างรวดเร็ว คุณแค่ต้องพยายามและเรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดนั้น เก็บเอาสิ่งที่คุณสามารถทำได้